สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Brush Cutter Story นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอ การประกอบเครื่องตัดหญ้า Maruyama AE420 นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็ ทำการถอดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในขั้นตอนที่เห็นอยู่ก็จะเป็นการ ใส่ซีลข้อนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนจะใส่ซีลเราก็ ทำการทาจระบีนะครับ ที่ด้านในของลิปซีลนะครับ แล้วก็ด้านข้าง นิดหนึ่งนะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตอกซีลนะครับ ทำการตอก ให้ซีลเนี่ย เสมอกับเบ้าของซีลนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ ทากาวประเก็น ที่ แคลงนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ประเก็นกระดาษนะครับ ซึ่งเวลาเราทากาวประเก็นก็ทาแค่บางๆเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องทาให้เยอะมากนะครับ เพราะว่าทาเยอะมาก ตอนที่เราประกอบเนี่ยครับ กาวประเก็นเนี่ยก็จะปลิ้นเข้าไปข้างในนะครับ ก็ทากาวประเก็นเสร็จแล้วก็เอาประเก็นกระดาษนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็หยอดน้ำมันที่ลูกปืนข้อเหวี่ยง นะครับ นิดนึง ก่อนจะประกอบข้อเหวี่ยงก็หยอดน้ำมันที่ลูกปืนเข็มบนล่างนะครับ แล้วก็ทาที่ข้อเหวี่ยงนิดนึงด้วยนะครับ ก็เอาข้อเหวี่ยงด้านลานสตาร์ทนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เอา แคลงทางด้านฝั่ง คลัชนะครับ ประกบเข้าไปนะครับ ก็ ใช้ค้อนยางนะครับ ตอก นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้แข็งประกบกันสนิทนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการขัน ใส่สกรูนะครับ ยึดแคลง ก็ ก่อนจะใส่สกรูเราก็ใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในระยะยาวสกรูก็จะได้ไม่คลายตัวออกมานะครับ ก็ทำการขันน็อต ขันสกรูทั้ง4ตัวให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตัดประเก็น แคลงส่วนเกินออกนะครับ ในส่วนของลูกศรบนหัวลูกสูบเนี่ยนะครับ จะชี้ไปทางด้านท่อไอเสียนะครับ ส่วนปากแหวนของรุ่นนี้ก็จะหันไปทางด้านพอร์ต ID หรือว่าทางด้านคาร์บูเรเตอร์นะครับ ซึ่งลูกสูบตัวนี้แอดมินลอง วัดสลักดูนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะสลักเยื้องศูนย์นิดนึงนะครับ ก็คือทางด้านกว้างเนี่ยเราก็จะหันไปทาง ด้านฝั่งท่อไอเสียนะครับ ส่วนด้านที่เยื้องศูนย์หรือว่าด้านแคบเนี่ยครับ ก็หันไปทางด้านคาร์บูเรเตอร์ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เสื้อสูบนะครับ ก็ทำการชโลม น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ในผนังเสื้อสูบ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ เสื้อสูบนะครับ ใช้นิ้วบีบ แหวนด้วยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็สไลด์เสื้อสูบเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะยึด สกรูนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะครับในขั้นตอนนี้ ก็ใส่สกรูยึดเสื้อสูบแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการประกอบเสื้อสูบนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่จานไฟนะครับ ซึ่งก่อนจะใส่จานไฟเราก็ เอาเชือก มาใส่ตรงช่องหัวเทียนก่อนครับเพื่อยันลูกสูบไว้นะครับ ก็ทำการใส่ลิ่มนะครับ ใส่ลิ่มเสร็จเราก็เอาจานไฟมานะครับ เล็งร่องลิ่มให้ตรงนะครับแล้วก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่น็อตล็อก จานไฟนะครับ ก็ทำการขันให้แน่นด้วยบล็อกลมนะครับ สำหรับด้านนี้ก็เป็นการใส่ จานของ ลานสตาร์ทนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ลองทดสอบหมุนดูนะครับ จะต้องลื่นนะครับไม่แน่นนะครับ ถ้าหมุนแล้วลื่นดีก็แสดงว่าประกอบได้ถูกต้องนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบคอยไฟนะครับ ซึ่งก่อนประกอบเราก็ต้องหัน ด้านที่เป็น แม่เหล็กขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ก่อนจะประกอบคอยไฟทุกครั้งเราก็จะใช้ กระดาษแข็งนะครับ เป็นตัว ตั้งระยะห่างคอยไฟนะครับ ซึ่งกระดาษแข็งก็จะมีความหนาอยู่ ในช่วงระหว่าง 0.03 ถึง 0.04 มิลลิเมตรนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ การใส่คอยไฟนะครับ ก็ทดสอบนะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวทดสอบเนี้ยถ้าเราตั้งห่างไปก็มันจะไม่มีไฟนะครับ ก็ต้องตั้งให้พอดีนะครับ ตอนทดสอบ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ คอยไฟตัวนี้ก็ปกตินะครับ ทำงานได้ปกติ หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบฝาหลังนะครับ หรือว่าฝาครอบพัดลมนั่นเองนะครับ ก็มีน็อตยึดอยู่4ตัวนะครับ ประกอบฝาหลังแล้วก็ขันน็อต4ตัวให้เรียบร้อยครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการประกอบท่อไอเสียนะครับ ซึ่งท่อไอเสียของ Maruyama รุ่นนี้ก็จะมีประเก็นนะครับ ซึ่ง ใช้เป็นตัวบังลมด้วยนะครับ ก็คือประเก็นแบบนี้นะครับ จะช่วยบังคับ ทิศทางลมนะครับ ให้ ผ่านไปยังเสื้อสูบได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยครับดีขึ้นนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็จะมีแผ่นบังลมเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะใส่อยู่ระหว่าง เสื้อสูบกับแป้นคาบูนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราต้องใช้ประเก็นถึง2ชิ้นนะครับ ก็ขันสกรูยึดแป้นคาบูให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับที่คอยไฟนะครับ ก็จะมี สายไฟอีก2เส้นนะครับ เป็นสายไฟ ที่เอาไว้ต่อไปที่สวิตช์ดับนะครับ ก็ทำการประกอบสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ประกอบถังน้ำมันก่อนนะครับ ซึ่งถังน้ำมันเดิมไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็ได้ทำการสั่งถังน้ำมันใหม่มานะครับ ซึ่งก่อนจะใช้งานเราก็ต้องประกอบจุกยางกับชุด ท่อดูดน้ำมันก่อนนะครับ ก็ทำการประกอบกองในถังเข้ากับสายดูดน้ำมันนะครับ แล้วก็ร้อย สายดูดน้ำมันเข้ากับยางอุดถังนะครับ ส่วนสายสีเหลืองก็เป็นสายกลับนะครับ สายน้ำมันกลับถังนะครับ หรือว่าสายเดรนจากคาร์บูเรเตอร์นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ค่อยๆใช้ ไขควงปากแบนนะครับ ยัด ยางอุดถังน้ำมันนะครับ เข้าไปที่รูของถังน้ำมัน แล้วเราก็ทำการเทียบดูนะครับว่า สายไหน อยู่ ตรงไหนนะครับ ก็คือจัดระเบียบสายอีกนิดนึงนะครับ สำหรับ ในการประกอบถังน้ำมันก็จะมียาง รองถังน้ำมัน 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งถังน้ำมันของมารูยาม่ารุ่นนี้นะครับ ก็จะยึดโดย ฝาหลังนะครับ กับ ลานสตาร์ทนะครับ ก็ทำการประกอบลานสตาร์ทนะครับ จากนั้นเราก็นำครอบเครื่องนะครับ มาประกอบนะครับ ซึ่งครอบเครื่องของ Maruyama รุ่นนี้นะครับ ก็มีแค่สกรูด้านบนตัวเดียวนะครับ เป็นตัวยึด ก็ทำการขันสกรูให้แน่นนะครับ จากนั้นก็นำคาร์บูเรเตอร์นะครับ ซึ่งคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์วอลโวนะครับ สำหรับคาร์บูเรเตอร์ก็ทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนผ้าปั๊มใหม่แล้วนะครับ ก็ประกอบสายดูดกับสายเดนน้ำมันนะครับ ก็ทำการประกอบน็อตยึด พร้อมกับกรองอากาศนะครับ ก็ใส่ฝาครอบกรองอากาศให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่หัวเทียนนะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนใหม่นะครับ ก็ก่อนจะใส่หัวเทียนก็ เช็คสักนิดนึงนะครับว่าหัวเทียนทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ โอเคก็ทำงานได้ปกตินะครับ ก็ประกอบหัวเทียน เสร็จแล้วก็ใส่ปลั๊กหัวเทียน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับขั้นตอนการประกอบเครื่องตัดหญ้า Maruyama AE420 นะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะนำไปทดสอบนะครับ นำไปสตาร์ท แล้วก็ วัดรอบ วัด แรงเบรกดูนะครับ สำหรับการทดสอบนะครับ ก็ จะทำการเร่งรอบนะครับของเครื่องยนต์ไปให้ถึง 7,000 รอบนะครับ หลังจากนั้น ก็จะทำการเพิ่มแรงเบรกที่ดิสเบรกนะครับ เพื่อ ลดรอบเครื่องยนต์จาก 7,000 รอบลงมาเหลือ 6,000 รอบนะครับ แล้วเราก็จะทำการอ่านค่านะครับ อ่านค่าแรงต้านที่เกิดขึ้นกับดิสเบรกนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ ก็ได้ทำการทดสอบ NB411 กับ CNOC G4K ไปนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับสำหรับ AE420 นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่รอบไม่จัดมากเท่ากับ NB411 หรือว่า G4K นะครับ แต่ตรงกันข้ามกับให้กำลังหรือว่าแรงต้านที่มากกว่านะครับ ที่ 6,000 รอบก็จะเห็นว่ามีแรงต้านมากถึง 5.3 กิโลกรัมเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ